วันนี้จะพาไปดูสินเชื่อที่สามารถกดเงินสดได้ และยังสามารถผ่อนสินค้าได้ 1 บัตรมี 2 วงเงิน ตามมาดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้มีสินเชื่อมาแนะนำค่ะสำหรับใครที่ต้องการเบิกเงินสด และสามารถผ่อนของได้ 2 วงเงินอยู่ใน 1 บัตร แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่สินเชื่อใหม่ เป็นสินเชื่อที่เปิดมานานแล้ว นั่นก็คือสินเชื่อดิจิตอลยัวร์แคช ทำไมถึงพูดถึงสินเชื่อนี้ เนื่องจากว่าสินเชื่อนี้ยังมีความนิยมสูง และยังมีคนสมัครเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ ซึ่งจุดเด่นของบัตรนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ และยังสามารถผ่อนของได้ค่ะ โดยไม่ต้องใช้บัตร และเขาจะแยกวงเงินอย่างชัดเจนนะคะ เช่น เมื่อเรากดเงินสดออกมาเต็มจำนวนวงเงินแล้ว แต่ท่านก็ยังสามารถผ่อนสินค้าได้ค่ะ Digital Your Cash มีอยู่ 2 วงเงินด้วยกัน 1. วงเงินสินเชื่อ Digital Your Cash เป็นวงเงินเบิกเงินสดได้ 2. สินเชื่อ Happy Pay เป็นสินเชื่อสำหรับผ่อนสินค้า และชำระค่าบริการค่ะ ซึ่งสามารถใช้บริการได้หลากหลายค่ะ เช่น ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า ผ่อนโทรศัพท์มือถือ ผ่อนอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ และผ่อนทองเป็นต้นค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี และยังสามารถแบ่งชำระได้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 3 เดือน และสูงสุดอยู่ที่ 48 เดือนค่ะ บุคคลที่สามารถสมัครได้ อายุ 20-65 ปี มีรายได้ 8,000 บาทขึ้นไปค่ะ และอายุงานต้อง 4 เดือนขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์และที่ทำงานสามารถติดต่อได้ มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ อิออน ค่ะ ไปดูขั้นตอนการสมัครผ่านแอป AEON Thai Mobile กันบ้างค่ะ อันดับแรกให้ท่านดาวน์โหลดแอป AEON Thai Mobile ผ่าน App Store แล้วก็ Google Play ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดนะคะจะวางไว้ให้ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าสู่หน้าแรกค่ะ กดสมัครบัตร กดสัญชาติไทย ให้เลือกบัตรที่ต้องการสมัคร วันนี้เราจะสมัครสินเชื่อดิจิตอลยัวร์แคช กดสมัครเลยค่ะ ให้ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมช่องแรก จากนั้นเครื่องหมายถูกจะขึ้นสีเขียวทั้ง 3 ช่อง จากนั้นกดยืนยันค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าสแกนบัตรประชาชน ให้อ่านคำแนะนำทั้ง 4 ข้อ เมื่ออ่านเสร็จให้กดเริ่มสแกน จากนั้นระบบจะให้เราสแกนบัตรด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อเราสแกนเสร็จ ระบบจะให้เรากรอกข้อมูลเบื้องต้นค่ะ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้นะคะ จะมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ตรงนี้เราไม่ต้องกรอกนะคะ ข้อมูลจะโชว์ให้เราโดยอัตโนมัติ ให้เรากรอกเบอร์โทรแล้วก็อีเมล จากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นให้เรารอรหัส OTP สักครู่ค่ะ เมื่อเรากรอกรหัส OTP เสร็จ จะเข้าสู่หน้าเลือกบัตร ให้เราเลือกบัตรที่เราต้องการสมัคร จากนั้นกดถัดไป จากนั้นให้เรากดเริ่มสมัครค่ะ สำหรับหน้านี้จะมีขั้นตอนการสมัครแนะนำอ่านให้เข้าใจจากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นท่านจะเข้าสู่หน้าสมัครสินเชื่อ เขาจะให้เราสมัครทั้งหมด 4 ขั้นตอน กรอกให้ครบถ้วนนะคะ เราไปเริ่มกันที่กรอกข้อมูลค่ะสำหรับข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด และก็อายุ ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะคะ ข้อมูลเขาจะโชว์ให้โดยอัตโนมัติ ให้เรากรอกเพิ่มเติมแค่เบอร์โทรแล้วก็อีเมล จากนั้นกดถัดไปค่ะ ต่อไปค่ะจะให้กรอกที่อยู่ปัจจุบัน สถานที่ทำงาน แล้วก็บุคคลที่สามารถติดต่อได้ให้ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทร จากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นให้ท่านติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม ข้อตกลงในการใช้บริการ จากนั้นกดยืนยัน ต่อไปค่ะขั้นตอนที่ 2 ก็คือการอัปโหลดเอกสาร ให้ท่านอ่านวิธีคำแนะนำการอัปโหลดเอกสาร จากนั้นกดเริ่มอัปโหลดเอกสารค่ะ ให้อัปโหลดสลิปเงินเดือน รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ถ้าเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวให้อัปโหลดเอกสารจดทะเบียนบริษัทค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 3 การยืนยันตัวตนผ่านระบบดิจิทัลค่ะ ให้ท่านกดยอมรับเงื่อนไข การยืนยันตัวตนผ่านระบบดิจิทัล หรือ NDID ค่ะ จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขการเปิดเผยข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ให้เราเลือกธนาคารที่มีการลงทะเบียน และมีการยืนยันตัวตนกับธนาคารสำเร็จแล้ว จากนั้นให้กดถัดไปค่ะ ให้รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังประมวลผลการยืนยันตัวตนอยู่ เมื่อสำเร็จต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการสแกนใบหน้านั่นเอง ให้กดเริ่มสร้างรหัสผ่าน กดตั้งรหัสผ่าน 6 ตัว ยืนยันรหัสผ่าน 6 ตัวต้องเหมือนเดิมนะคะ เริ่มสแกนใบหน้า เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นท่านจะเข้าสู่การตรวจสอบข้อมูล ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลเมื่อถูกต้อง ให้กดยืนยันค่ะ จากนั้นให้ท่านยืนยันรหัสผ่าน 6 ตัวอีกครั้ง ระบบก็จะแจ้งว่าเราสมัครบัตรสำเร็จ ผลการอนุมัติจะแจ้งผ่าน SMS และแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน ทางบริษัทจะพิจารณาสินเชื่อ 3 วันทำการ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเอกสารด้วย และอยู่ภายใต้เงื่อนไขการพิจารณาของบริษัทค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลสินเชื่อดิจิตอลยัวร์แคช พร้อมอัปเดตวิธีการสมัครของสินเชื่อนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจสินเชื่อนี้นะคะ THANYARAT จะวางลิงก์ข้อมูลไว้ให้ท่านศึกษาก่อนสมัคร สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ